สวัสดีค่ะ เขาอยากไปต่อหรือจบความสัมพันธ์นี้นะคะ เขาอยากไปต่อหรือจบความสัมพันธ์นี้เป็นพลังงาน Random นะคะ ถ้าคุณเข้ามาดูโดยบังเอิญ แปลว่าอาจจะมีอะไรบางอย่างดึงคุณเข้ามานะคะอ่ะไพ่แปดดาบ ไพ่แปดดาบ ไพ่เด็กถือไม้เท้า ไพ่หกดาบ อืมไพ่ Chariot อ่ะ สี่ใบที่เห็นนี้ ดูว่าเขาอยากไปต่อ เขาอยากไปต่อ แต่ว่าเขามีพลังงานของความกลัวอะไรแบบนี้อยู่เหมือนกันนะคะ เห็นไหม เป็นพลังงานของความกลัวนะคะ อยู่ลึกๆนะ แต่เขาก็คิดว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันยังไปต่อได้ และก็กำลังที่จะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี ไพ่ Chariot เป็นไพ่ของการที่คุณและเขามันมีปัญหามีอุปสรรคนะคะ ในเรื่องระยะทางในบางท่าน ในเรื่องความแตกต่างหลายๆอย่างอะไรแบบนี้ด้วยก็ได้สำหรับบางท่านนะคะ แต่ว่าตัวเขาเองก็ยังยืนยันที่จะอยากไปต่อ หรือรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันก็ยังมีอะไรที่ดูท้าทาย ดูแบบ อืม มันเหมือนกับได้เล่นเล่นเกมอะไรแบบนี้เนาะ อ่ะ มันมีอะไรที่ยังตื่นหูตื่นตาหรือยังน่าตื่นเต้นนะคะ ที่จะทำให้เขาเหมือนกับว่าไปต่อได้อยู่อะนะ เด็กถือไม้เท้าก็เป็นไพ่ของการแบบอยากยังอยากพัฒนาความสัมพันธ์อะไรแบบนี้อยู่ แต่ว่าไอ้ที่เขาจะดูเบรกๆก็อาจจะเป็นเพราะว่ามันมันกลัว เออ มันยังมีความปิดกั้นอะไรบางอย่างก็ได้นะคะ ไพ่แปดเหรียญเขาไม่รีบร้อนอ่ะ เขายังอยากที่จะเหมือนเก็บเล็กผสมน้อยอะไรแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เออ ถ้าเป็นในด้านของความรู้สึกก็เช่นเดียวกันเนาะ ไม่อยากที่จะรีบรักรีบอะไรแบบนี้ ไพ่สามเหรียญในบางท่านคุณอาจจะเริ่มวางแผนอะไรด้วยกันแล้วก็ได้ หรือเขามีการวางแผนอะไรในความสัมพันธ์นั่นแหละเนาะ อาจจะเริ่มจากความเป็นคนคุยหรือความเป็นเพื่อนอะไรแบบนี้ไปก่อนนะคะ ไพ่ควีนดาบ อืม หมอน้องมองว่าตัวของคุณเองอาจจะมีอะไรที่ดูจริงจังกับความสัมพันธ์นี้ก็ได้นั่นแหละเป็นสิ่งที่เขากลัวนะคะ ไพ่หนึ่งดาบ อืม คุณอาจจะต้องการความชัดเจนอะไรแบบนี้ก็ได้เนาะ ความชัดเจนหรือว่าเออให้มึงตัดสินใจมาซิว่าจะเอายังไงอะไรประมาณนี้นะคะ ไพ่ราชินีพระจันทร์ในขณะที่ตัวของเขาเองก็ยังมีความอ่อนไหวแล้วก็ยังมีความคิดมากอยู่เนาะ อืม เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวก็อยากเปิดตัวเดี๋ยวก็อยากปิดกั้นเนาะ เขาค่อนข้างที่จะดูคิดมากอยู่เหมือนกันนะคะ อืม ควีนถ้วยแต่ว่าคนสองคนก็เหมือนคุณกับเขาก็มีความรักให้กับกัน หนึ่งไม้เท้า อ่ะ เขาอยากไปต่อแน่นอน หนึ่งไม้เท้า เป็นไพ่ของการให้โอกาสนะคะ ไม่ว่าใครจะให้โอกาสใครก็ตาม แต่ว่าเขาคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันเริ่มต้นใหม่ได้เนาะ อืม อ่ะ เดี๋ยวดูสิ ไพ่สิบถ้วย คนคนนี้นะ อยากไปต่อกับคุณแล้วก็ ยังคิดว่าความสัมพันธ์นี้มันสามารถที่จะไปถึงขั้นแบบลงเอยอะไรกันแบบนี้ได้นะคะไพ่ Justice อ่าเขาตัดสินใจเขามีการชั่งใจแล้วเรียบร้อยนะคะอ่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ <laughs> เออเปอร์เซ็นต์ดีกว่าทองอีก มองว่าชั่งใจเรียบร้อยแล้วว่า เขา อยากไปต่อความสัมพันธ์นี้อยากที่จะชัดเจนกับคุณหรือให้ความยุติธรรมความแฟร์นะกับคุณนะคะไพ่แปดไม้เท้าเป็นไพ่ของการพัฒนาความสัมพันธ์นะอืม สำหรับใครบางคนที่ความสัมพันธ์มันยังมีการหยุดนิ่งอยู่เขาไม่ได้มีการสื่อสารอะไรกับคุณมากมายหรือเขายังอยู่ในพื้นที่ของเขาอะไรแบบนี้มองว่าเขาจะติดต่อหาคุณนะคะ เพราะมันขึ้นไพ่แปดไม้เท้าขึ้นมาแต่ใครถ้าเกิดว่าคุณยังไม่ค่อยแน่ใจนะว่าพลังงานเหล่านี้เป็นของคุณมาดูดวงส่วนตัวกับหมอน้องได้นะคะอืมเนาะ หมอน้องไม่ค่อยได้ไลฟ์ นะคะไม่ต้องไปเข้าทงเข้าแถวอะไรทั้งนั้นนะอ่ะก็ทักมาเลยเลื่อนขวานะคะเป็นช่องทางการติดต่อเป็นบ้านเขียวนะคะฝากกดติดตามกด save กดแชร์กด repost ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะใครที่ต้องการ ให้หมอน้องส่งรีวิวนะคะการดูดวงส่วนตัวอะไรแบบนี้ก่อนก็ก็บอกมาก็ก็มีนะคะอ่ะเนาะโอเคแล้วก็มีบ้านแดงด้วยบ้านแดงที่ทำมาก่อน ที่จะมา บ้านนี้นะคะอ่ะโอเควันนี้ ก็ลาไปก่อนขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ